ติดตามเรื่องของเนื้อไก่สังเคราะห์ที่มีการเพาะเลี้ยงกันในห้องทดลองนะคะ ชาวสิงคโปร์จะเป็นชาติแรกเลยที่ได้มีโอกาสทานเนื้อไก่สังเคราะห์ที่ว่านี้ค่ะ เขายืนยันการันตีออกมาแล้วนะคะว่าคุณภาพไม่แตกต่างจากเนื้อไก่ปกติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรสสัมผัส รสชาติ รวมถึงคุณค่าทางอาหารก็เท่าเดิมด้วย รายงานข่าวจากสิงคโปร์เมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมา เผยแพร่ออกมาว่าสำนักงานอาหารแห่งชาติของสิงคโปร์ได้มีการออกแถลงการเรื่องการอนุมัติให้ Eat Just ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพจากสหรัฐสามารถจำหน่ายเนื้อไก่เพาะเลี้ยงจากห้องทดลอง ซึ่งเป็นเนื้อสัตว์สังเคราะห์จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในห้องปฏิบัติการ ถือเป็นประเทศแรกของโลกที่อนุญาตให้มีการจำหน่ายเนื้อสัตว์ที่ไม่ได้มาจากการฆ่าสัตว์นะคะ โดยทาง Eat Just นี้ให้ข้อมูลว่าเบื้องต้นเขาจะวางจำหน่ายสินค้าในรูปแบบของนักเก็ตและจะผลิตในสิงคโปร์ ถึงแม้จะยังไม่มีการกำหนดว่าจะเริ่มวางจำหน่ายเมื่อไหร่ แต่ว่า Eat Just นี้เขามีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองซานฟรานซิสโกยืนยันค่ะ ว่าคุณภาพของผลิตภัณฑ์ไม่แตกต่างจากเนื้อไก่ปกติ มีรสสัมผัส รสชาติและคุณค่าทางอาหารเท่าเดิม แล้วเขาก็มีแผนที่จะนำบริษัทเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ในอนาคตด้วย ปัจจุบันนี้มีบริษัทบนโลกมากกว่า 20 แห่งนะคะ ที่กำลังพัฒนาเนื้อสัตว์สังเคราะห์อีกหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลา เนื้อหมู เนื้อวัว ขณะที่นักวิเคราะห์ประเมินว่าตลาดเนื้อสัตว์ทางเลือกจะมีมูลค่าสูงถึง 140,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2572 ค่ะ